ไม่ออกผลมัน
อ๋อพี่จำเนียนตีไว้ไร่ละ3 ตันเพราะมันไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกนะครับนะทีนี้เดี๋ยวลองเอาโสมแดงเนี่ยไปฉีดนะอย่างน้อยเนี่ยได้เกือบ7 ครั้งเนาะ
ครับผม
รวมๆตั้งแต่ครั้งแรกจนจะเกี่ยวจะขุดนะ
ครับ ครับผม
ครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าพี่จำเนียนบอกไว้ว่าไร่หนึ่งประมาณ3 ตันนะเดี๋ยวเอาโสมแดงฉีดแล้วจะเพิ่มขึ้นมาไหมเดี๋ยวลองกะกันดูนะครับลองช่วยกันลุ้นนะครับพี่จำเนียนท้ายนี้ฝากบอกอะไรเพื่อนๆเกษตรกรหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าอยากใช้โสมแดงหรือว่ายังไม่กล้าใช้และพี่จำเนียนที่เปิดใจใช้เพราะอะไรยังไงครับ
คือ โสมแดงเนี่ยผมมาเปิดใจใช้เพราะคือผมดู
ครับ
YouTube
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นเผือกผมปัญหาเยอะมาก
อ่า
ตามไม่โต
ครับ
แล้วก็ เลยลองตัดสินใจดู YouTube ก็เลยลองหามาใช้ ก็พอใช้แล้วรู้สึกเห็นความแตกต่าง
อ๋อที่ฉีดไปแล้วนะ
ครับผม
อืม
ทีนี้ก็คิดว่าหากเดี๋ยวเก็บเกี่ยวผมผลิตแล้ว
ครับ
ครับที่กะไว้ว่ามันโอเคมันได้เกิน
ครับ
ก็คือแปลงหลังๆนี้ก็จะใช้ตั้งแต่เริ่มต้นไปเลย
ครับ
ครับผม
ครับพอพี่จำเนียนเนี่ยมีทั้งหมดกี่รุ่นนะตอนนี้
ตอนนี้3 รุ่นครับ
3 รุ่น
ครับผม
รุ่นแรก
รุ่นแรก
กี่วันแล้ว
รุ่นนี้5 เดือน
5 เดือน
แล้วรุ่นที่ 2นี่คือโปะร่องไปแล้ว
แล้วก็รุ่น 2 ครับปลดร่องไปแล้ว
ก็ตอน 25 วัน
25 วัน
แล้วอีกรุ่นสุดท้ายเนี่ย20 วัน
20 วัน
ก็ใกล้จะโปะร่องวันสองวันนี้แหละครับ
อ๋อครับเห็นว่าเดือนตุลาก็จะลงใหม่
เดือนตุลาจะลงแปลงโน้นที่เตรียมดินไว้
ลงแปลงทางโน้น นะที่เตรียมดินไว้ด้านโน้นนะครับกล้องลงแผนไปเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับเอาผลงานโสมแดงนะที่ใช้ไล่เผือกกับพี่จำเนียนเนาะครับ นะ ท้ายนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเอาข้อมูลดีๆมาฝากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแปลงเล็กของพี่จำเนียนอีกนิดนึงนะอากาศร้อนหน่อยไม่เป็นไรแต่เราอยากเอาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับพี่จำเนียน
ครับผม
จะฝากอะไรสักนิดนึงไหมครับ กับพี่น้องเกษตรกรเรา
ก็คืออยากให้พี่น้องเกษตรกรมาลองใช้ โสมแดงนะครับหนึ่ง มีผลดีต่อพืชแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเรานะครับเพราะเผือกค่อนข้างที่จะฉีดยาบ่อย
ครับ อืม
สารเคมีเยอะนะครับ
อ่า
แต่
อืม
ร่างกายเราก็
เป็นอันตราย
อันตรายครับ
ครับแต่โสมแดงเรามันเป็นชีวภาพเนาะ
โอเคครับหนึ่งไม่มีกลิ่น
เออ
ตอนฉีดไม่ต้องกลัวฉุนไม่ต้องกลัวอะไรครับ
ครับ ครับและไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วยเป็นชีวภาพ
ครับผม ครับผม
เนาะขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากพี่จำเนียนเดี๋ยวเราวันที่10 กันยาเดี๋ยวเราเจอกันใหม่แล้วเราจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จำเนียน